First fighter from the blue corner, from Tunisia, twenty-two years of age, with twenty fights and fifteen wins. Please give it up for Zakaria Madi from Tunisia.
นักมวยร่างโย่งจากทวีปแอฟริกาเหนือครับประเทศตูนิเซียนี่คือซักเรียมาดี้ครับ
จริงครับคนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปี
หนุ่มวัยยี่สิบสองปีครับ
และต้องบอกนะฮะว่าเขาอันตรายแน่ๆครับนี่คือซัคคาเรีย
หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนติเมตรครับ
มาดี
ยังยาวเลยครับ
นักชกจากอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ยาวไม่
โชคชัยพรานยี่สิบหก โอ้อย่างเก่าเลยครับวัยสามสิบสอง
โชคชัย ยี่สิบหก
ปีครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร
นี่ครับหกสิบเจ็ดกิโลกรัมหนึ่งร้อยแปดสิบกับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าครับเก้าเซนติเมตรสามสิบสองกับยี่สิบสองโชคชัยอาวุโสกว่าสิบปีครับ ประสบการณ์เนี่ย โชคชัยเนี่ยร่วมร้อยครับแต่ซักเรียมาดี้เนี่ยก็ เพิ่งเริ่มครับยี่สิบกว่าไฟอ่ะเริ่มต้นขึ้นครับโอ้โหยืนเทียบกันแล้วเห็นชัดเลยครับ
โอ้ร้อยแปดสิบของโชคชัยว่าสูงเลยนะครับมาเจอหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าของซาคาเรียมาดี้ครับ ก็อาจจะดูเสียเปรียบเล็กน้อยแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่ปัญหาครับเดินเข้าใส่เลยครับโชคชัย ต่อยหมัดขวาไม่โดนครับซาคาเรียก็สู้ครับ
อ่า โอ้ดูจากทรงนี่โชคชัยมวยเข่าแน่ครับ เดินเข้าหาคอของซาคาเรียครับ อ่ะจิ้มซ้ายนำ
แหมมียกเข่าซะด้วยนะครับซาคาเรียครับยกแล้วก็มีขวางครับแหมถือว่าเป็นงานใช้ได้เลยครับ
ก็อยู่เวน่ามวยไทยครับเพราะฉะนั้น ซ้อมมาดีครับซาคาเรียโอ้แต่โชคชัยนี่เก่าจริงๆครับ ขวางขวางขวาง แม่ยังตีไม่ได้ครับ
ใช้หมัดสกัดนะครับซาคาเรียมาดี้ครับใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์ครับเตะขวาดีครับลูกนี้โชคชัยถึงตัวไหมแต่ถ้าถึงแล้วก็เป็นเรื่องครับเกาะได้แล้วตีได้ไหมโอ้โหแกมีแอนครับ
น่าจะซ้อมปล้ำมาเหมือนกันแหละครับซาคาเรียมาดี้ครับ
อ่าถือว่ามาดีเลยครับไม่ใช่มาดี้ครับ
โอ้แต่
เอ้าโอ้โห
หมัดนำนี่ใช้ได้เลยครับโชคชัยโอ้ตีใส่โค้งข้างหลังเนี่ยครับ
อ่ามีปั๊มหลังครับโชคชัย โอ้จะถีบหน้าครับเจอหมัดขวาเข้าลำตัว
โอ้ยแข้งขวา
แทงเข่าขวาครับป้ายหน้าป้ายหน้ายังไง
โอ้ยยังไงครับซาคาเรีย <laughs> ให้หันไปมองทีมงานเอาไงดีลูกพี่
ลูกพี่ก็บอกว่าเดินต่อไปก็เสียบดีครับ โอ้โหแต่ว่าโชคชัยนี่แกตื้อจริงๆ ถึงตัวครับปิดมายังตีไม่ได้ครับ
โอ้แค่สองนาทีเนี่ยครับ โอ้ซัดกันโอ้ยยังไงซากาเรีย
เอาเอาเอา
โอ้
โอ้เจอเจาะล่างแล้วก็ไม่ค่อยดีครับ
โอ้ฐานล่างมีปัญหาหรือเปล่าโอ้เจอเสียบเข่าอีก กดกดมากดมาอืมเกือบไปครับ
แหมมีวูบมีวาบครับซาคาเรียมาดี้เจอเข่าชุดนี้ครับต้องถอยเลยครับเตะขวามาครับยังมีแข้งขวาสกัดแต่ว่าแกตื้อจริงๆครับโชคชัยถึงตัวอีกแล้วครับ
โอ้ยดูปลายหน้าครับโอ้ขายฟันยางเลยครับ
อ้าวคายฟันยาง แหมนี่เขาบอกว่ารู้มากครับซาคาเรียมาดี้ครับ
โอ้โหแม่แกถ่วงเวลาเห็นเห็นเลยครับ โอ้โหลูกพี่ครับเมดี้สตูครับ
โอ้โหเบดี้ ดุเลย เอาไปต่อครับบีต่อครับแม่มวยมันช่องแปดครับมันๆแบบนี้นี่เอง รอครับโอ้โหเนี่ยลูกเตะซ้ายเตะหน้านี่ทำได้ดีนะครับซาคาเรีย
ขาแกยาวครับดูแล้วแกแทงนี่ถึงหน้าอกเลยครับแต่พอเข้าวงในนะครับดูโชคชัยสิครับ ตีหลังก็ตีครับตีหน้าก็ตีครับอ่ะเดินต่อ
คือได้อะไรก็เอาหมดเลยครับโชคชัยครับ เข้ามาป้ายหน้าโอ้เอาย้ายไปอยู่หลังเลยครับ
โอ้ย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 โอ้โห
โอ้แล้วจังหวะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแกนี่มีตลอดครับโชคชัยครับหมดยกแรกครับ
โอ้โหดูครับเรียกเรตติ้งหน่อยโชคชัยดูภาพช้าจิ้มลำตัวครับ เด้งตีครับ
โอ้เด้งสูงจริงๆครับลูกนี้ นี่หมัดตัดตัวครับ ป้ายหน้าขวางหน้าแล้วก็ไล่ต่อยเป็นพลวัน
คือไม่ได้เดินเข้าไปคีบดื้อๆครับโชคชัยครับพยายามมีอาวุธมานำด้วยหมัดครับอ่ะดูต่อยกสองครับซากาเรียเอายังไงครับ
ต้นยกกรรมการก็เตือนนะครับอย่าหันหลังให้คู่ต่อสู้ครับ ล็อกคอมาได้ล็อกเป็นสามเหลี่ยมครับแหมยังตีไม่ได้ครับแหมกันดิ้นจริงๆครับซาคาเรีย อย่างว่าครับแรงต้นน้ำยังมี เข้าไปแทงเข่าซ้ายครับเจอหมัดขวาของโชคชัย แข้งขวามาอีกครับอืม
โอ้โชคชัยนี่มันจอมลงทุนจริง <laughs> นี่ครับพอคว้าได้ก็ ตีแบบนี้ครับเสียบแล้วคาไว้ครับ โอ้ยซากาเรียครับ เป่าปากแล้ว จับมาอีกรัดอีกกดมา โอ้โห อ้าวมีสู้เหมือนกันครับ
โอ้ลากมาดังใจนึกเลยครับโชคชัยครับพาไปไหนนี่จะไปด้วยเลยครับนี่จะพาไปเที่ยวร้อยเอ็ดเลยครับ ฮุกซ้ายลำตัวจิ้มขวาลำตัว
โอ้รัดสามเหลี่ยมครับรัดสามเหลี่ยมโอ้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 แม่ ต้องระวังครับต้องระวังครับ
<laughs> ทีมงานนี่ก็ชูมือรอเลยครับ
แล้วตัวสูงทั้งคู่ด้วยครับ โชคชัยรัดล่าง
โอ้บทบี้ขยี้ไปอย่างนี้ทำเป็นเล่นนะครับซาคาเรียมาดี้นี่หมดง่ายๆนะครับเพราะโชคชัยนี่ถึงตัวตลอดครับขวาคอได้มาแทงเข่ามาครับ อาวุธเหมือนไม่ค่อยมีน้ำหนักเลยนะครับซาคาเรีย
ก็พยายามจะแทงสวนนะครับแต่มันไม่แหมไม่แม่นยำพอที่จะสกัดโชคชัยได้ครับ
เนี่ยหมัดฟืดวาดไปหมดเลยครับซาคาเรียครับโชคชัยมาถึงตัวครับ ล็อกมามาตีเข้าทีหลังครับ แม่แกไปเอียงข้างให้มันก็โดนสิครับแบบนี้ มองไปที่ทีมงานอีกแล้วครับซาคาเรียครับ
ก็ไปไม่เป็นเลยครับเจอลูกตื้อของโชคชัยเข้าไปครับป้ายป้ายป้ายจะต่อยไม่ต่อยอ่ะรัดคอแหมกรรมการแยกซะก่อนครับ ถีบนำไปก่อนครับเสียบไม่โดนเนี่ยครับซาคาเรียครับ แต่ของโชคชัยนี่มันโดนครับ
เนี่ยอย่าว่าครับยอดกระปุกไปเรื่อยครับสลึงสองสลึงครับโชคชัยครับค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆถีบไม่โดนครับซาคาเรียโดนลำตัว โอ้โหเริ่มจะยกแข้งยกขาลำบากขึ้นเลยครับ
โอ้ดูคอตกแล้วครับซาคาเรียครับเอาไงดีครับอ่ะโชคชัยเดินต่อครับจิ้มลำตัว พยายามจะฟันศอกสวนแต่มันไม่โดนครับซาคาเรียมาดี้ อ่ะโชคชัยยังเดินต่อทีบโอ้ยฟันยางแทบจะหลุดจากปากครับซาคาเรีย เอาอีกเอาหันหลังอีกแม่จะตีหน้าไม่ถึงครับ
พวกแกไปหันหลังนี้ไม่ได้นะครับเพราะโชคชัยนี่ตีได้ทุกมุมครับ ถีบขวาลำตัว แทงสวนมาก็ไม่โดน ถึงตัวอีกแล้ว โอ้แล้วคนมันเหนื่อยนี่ยิ่งไปกดคอลงมานี่มันจะยิ่งหายใจลำบากนะครับหมดยกสองครับ
โอ้ใช้แรงไปเยอะมากเลยครับโชคชัยเดี๋ยวดูภาพช้าครับนี่ครับ ดูรัดคอซาคาเรียพยายามชิงตีแต่โอ้โหจังหวะสวนที่เดียวของโชคชัยนี่มันเต็มเต็มเลยครับ
โอ้โหเนี่ยลูกต่อยลำตัวครับ นี่แทงมาก็เข้านะครับแต่ว่ามันมันไม่ได้โดนจังๆเลยครับซาคาเรียครับ
เนี่ยถักถากไปครับจิ้มลำตัวเนี่ยครับ ฟันศอกสวนไม่โดนครับ อ่ะยกที่สามยกตัดสินครับ
ถึงตัวอีกแล้วถึงตัวอีกแล้วครับโชคชัยถึงตัวเททิ้งลงไป แหมยิ่งลุกยากอยู่ครับซาคาเรีย
โอ้โหเตะหลุดอ้าวแข้งขวาได้โชคชัยถึงตัว โอ้ถึงตัวยังไม่ได้ตีแค่รัดเอาไว้ครับ
โอ้สีหน้าแววตานี้หนักใจเห็นได้ชัดแล้วครับซาคาเรียครับแต่ว่ายังสู้ครับยังสู้อยู่ โอ้แต่ซ้ายดีครับเอ้า
อ้าว อ้าวไม่แน่นะครับ โอ้โหแต่แข้งขาแกยาวเก่งกาจโอ้ยเจอเสียบทีนี้ครับ
โอ้ไอ้ที่เตะมานี่หายเกลี้ยงเลยครับเจอเสียบไปทีเดียว โอ้หายใจยาวหายใจแรงนะครับยังไม่หมดนาทีแรกเลย
โดนอีกหรือเปล่ารัดอืมดิ้นหนีครับ อ่ะทีไปก่อนครับโชคชัยกะ ค้ำมา ทีบ รัดมา
โอ้โหแล้วดูครับถึงตัวนี่กดหน้าก่อนเลยครับโชคชัย แม่เหมือนจะมีเลือดด้วยแบบครับโชคชัย ยังเห็นไม่ชัดนะครับ
น่าจะโดนศอกของซาคาเรียเข้าไปครับโอ้ยโดนศอกครับ
ไปไม่ไปครับโอ้โห ง้างมาจากจังหารเลยครับมันไม่ร่วงได้ยังไง
โอ้ โอ้โอ้เอายังไงครับเอาชีวิตอยู่ที่ไหนทำอะไร โอ้งงครับซาคาเรียโอ้โชคชัยก็โดนเหมือนกันครับ
โอ้นี่ไปจูบศอกก่อนนะครับเลือดออกก็เลยสำเร็จโทษเลยครับ สะใจครับนี่ครับเข้าไปเช็คเรตติ้งกับแฟนๆ
โอ้โหนั่งหน้านอนหน้าผู้บรรยายเลยครับซาคาเรียมาดี้ครับ
อ่ะไปดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ โอ้โหเจอจังๆครับกกหูครับ วิงวิงแน่นอนครับแบบนี้
โอ้เต็มเลยครับ โอ้แล้วดูแกค่อยๆรูดลงมาครับ
โอ้เชือกสี่เส้นนี่รูดหมดเลยครับใช้บริการครบหมดทุกเส้นครับ
โอ้ครับดูไหลไหลไหลลงมาแล้วสุดท้ายครับ ก็นอนราบกับพื้นแต่โดยดีครับซาคาเรียมาดี้จากตูนิเซียครับ
โอ้แต่ก็กว่าจะปราบพยศได้นี่ก็มาถึงยกที่สามนะครับสำหรับโชคชัยพรานยี่สิบหกครับ แหมสะใจครับ
แต่แน่นอนครับผู้ชนะของเรานะฮะด้วย เค โอ ในยกที่สามมุมแดงโชคชัย
แล้วก็เป็นหนุ่มจากร้อยเอ็ดครับโชคชัยพรานยี่สิบหกเอาชนะไปครับ